Check the mic and make sure it sound right, boy.
ก่อนที่จะมาวิ่งก็คือมาเพื่อลดน้ำหนักเฉยๆ อ่า คืออ้วนมาก่อนแหละ <laughs> เอาง่ายๆ แล้วก็มาออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก ทีนี้ก็มาตอนแรกก็เดินก่อน
มีปัญหาสุขภาพอะไร
มีมีมีครับ มี จริงๆจริงจริงๆเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะ แต่ว่าแต่ว่าหยุดการออกกำลังกายหลังจากจบมหาลัยไปตอนกลางวัน
สวัสดีครับ
ครับ
ผมศักดิ์ครับ วันนี้มาคุยกันกับน้องปอนปกรณ์บินได้ครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับปอนครับ
เป็นไง วันนี้ได้รองเท้าใหม่มา
ใช่
เราก็มาวิ่งเล่นกันนะครับ ที่
ผาชีมาริน
ผาชื่นวาลินข้างบน ตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ ที่เราจะมาซ้อมเขาเรียกว่าซ้อมเนินของคนอำนาจนะครับ
ใช่ ใช่
เป็นหลังลับเป็นหลังลับ
ลังลับเลยครับ
เออแล้วก็มาฝึกซ้อมด้วยกัน บ่อยๆ
ใช่
อย่างตอนนี้เห็นเนี่ยก็คือมาจ็อกเล่นเพราะว่าเมื่อเช้าไปวิ่งมาแล้ว
ใช่ ไปออกลองรันมาแล้ว
<laughs>
ไปเทสสนามแข่งมา
คลิปนี้นะครับก็คือคลิปที่ จะทำมานานแล้วหลายปี แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีก็คือสัมภาษณ์น้องปอน
ครับ
นะครับสัมภาษณ์น้องปอนซึ่งเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะ
ครับ
ช่องไหนปอน
ช่องปกรณ์บินได้ครับ
ช่องปกรณ์บินได้นะครับเออก็เป็นช่องใกล้เคียงข้างเคียงเป็นช่อง
ใช่ครับ ช่องเพื่อนบ้าน
วิ่งแหละเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน ทุกๆวันนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้มาออกช่องเราเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ ถามว่าเมื่อไหร่ปอนจะมาออกสักทีนะครับ
มาแล้ว
เราก็เนี่ยแหละนะก็มาแล้วนะครับ วันนี้
จริงๆถ้า
พร้อมกับ
จริงๆถ้าได้สังเกตออกไปแล้วนะ ช่อง
อัลฟาสองก็ออกมาแล้ว วันนี้ก็ใส่อัลฟาสองมาเป็นสีใหม่นะครับ เป็นไงความรู้สึกพอมันเป็นของเราจริงๆแล้วตอนนี้
ผมเอาไปใส่ยำมาแบบทุกรูปแบบแล้ว
เออ เป็นไงเมื่อเช้า
คือวิ่งดีมาก
เออ
เป็นอย่างที่คิดไว้เลยว่า เป็นรองเท้าที่วิ่งและลื่นไหลดีจริงๆ
อ่า
แล้วก็แก้ไขปัญหาของ Alphafly รุ่นหนึ่งได้ดีมาก
ปัญหาที่เราเบื่อหน่ายก็คือ
ใช่
ความ ทนทาน
อืม
ใช่ไหม
อันดับหนึ่งเลย ความทนทาน <laughs> ตัวนี้ทนขึ้นจริงๆ
เออ ความทนทานเป็นไง
เมื่อเช้าเอาไปวิ่งลองรันมาประมาณ สิบสี่ กิโลในประมาณเพจสี่นาทีสิบ
อ่า
ยางยังไม่สึกเลย
ยังไม่สึกเลย
ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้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 เลยอ่ะ
ได้เลยแหละ
<laughs> คือ
ก็คือ ทนมาก
ใช่พลิกออกมาดูตกใจเลย
อ่า
อันเนี้ยเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีรอยสึกเลยใช่
นี่คือการวิ่งมาแล้วนะเมื่อเช้าคือวิ่งมาแล้วนะครับ
ใช่ พอเข้าไปทำงานก็กินเริ่มกินเริ่ม เอ่อเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยสะสมเยอะ แล้วก็เริ่มมีแบบ โรคที่เป็นหนักก็คือน่าจะเป็นไอครับ อาการไอเรื้อรัง อาการไอเรื้อรังที่ไม่หายเลย เป็นมานานเป็นปี แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าสุขภาพเรามันแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยเริ่มต้นด้วยการ ไปออกกำลังกายนี่แหละ ด้วยการเดินก่อน ครับเพื่อลดน้ำหนักตัวเองอ่าสูบบุหรี่ไม่ได้สูบครับแต่ว่ามีดื่มมีสังสรรค์บ้างใช่แล้วก็กินเยอะหมูกระทะนี่ number one เลย <laughs> ของโปรดเลย
อ้าวเฮ้ย <laughs> เป็นไง แวะทักทายสายเทลครับ อันนี้คือจริงๆคือมาด้วยกันนะครับ มาด้วยกันแต่ว่าแยกกันแยกกันวิ่งดินเป็นไงบ้างวันนี้เนี่ย
โอ้จะตายแล้วครับพี่
อ่ะ
ไม่ไหวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวยังไงพี่ปักหลักกันตรงนี้แล้ว
ครับ
โอเคนะฝากดูแลสาวๆข้างบนด้วย
โอเค โอเคครับ เอาเอาขึ้นไปแล้วเหรอครับไปอ๋อ
ขึ้นไปแล้ว อันนี้คือเรามาวิ่งนะครับ แต่เราไม่วิ่งให้สาวๆเขาไปวิ่งกันเขาวิ่งกันขึ้นไปข้างบน
ใช่ส่วนเราอะ
เราก็เลยเดินเล่นชิวๆ
เราอะถ่ายคลิปเล่นอยู่ข้างล่างสบายสบาย คือเคยไปวัด
สูงสุด
บี เอ็ม ไอ เขาบอกว่าเป็นอ้วนระดับที่สามแล้วอะ
เออหนักขึ้นเยอะขนาดนั้น
ใช่ก็ก็ขึ้นไปมากสุดก็ประมาณแปดสิบห้า แปดสิบหกโลอะ
นั่นคือสูงสุด
นั่นคือประมาณสูงที่สุดของตัวเองแหละ
อืม
ประมาณประมาณนั้นแปดสิบห้า แปดสิบหก น่าจะประมาณปีห้า ห้าแปด ตอนแรกเดินก่อน
เดินก่อนเดินวิ่งก็ไม่ได้
วิ่งไม่ได้วิ่งเนี่ยเจ็บมากเลยทรมานเจ็บเข่าเจ็บขาก็เลยเดินเดินแล้วก็ฝึกเดินเร็วก็รู้สึกว่าน้ำหนักมันลงทีนี้เราก็เลยไปเห็น เพื่อนๆเขาวิ่งกันในสวนสาธารณะตอนนั้นวิ่งกันอยู่ที่ห้วยม่วงอุบลตอนนั้นผมอยู่อุบลราชธานี ก็เห็นพี่ๆเขาวิ่งกันเราก็อยากลองวิ่งบ้าง ครับเราก็อยากลองวิ่งบ้างและทีนี้เนี่ย ก็เลยไปสมัครงานวิ่งนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าถ้าถามว่า ตั้งแต่ตอนลดน้ำหนักก่อนก่อนที่จะเข้ามาวิ่งแบบในเขาเรียกว่านักวิ่งแบบเชิงสาย performance อย่างนี้เนาะ ก็
แล้วก็สายสุขภาพก่อน
ก็สายสุขภาพก่อนก็ก็ยังคุมน้ำหนักได้ภายในปีเดียวอ่ะจากแปดสิบกว่าก็เหลืออยู่ประมาณหกสิบต้นๆปล่อยก็ลำบากเลย
ที่เราคุยกันเรื่อง OTC
ครับ
คืออะไร
OTC ก็เป็นชื่อทีมที่ผมทำขึ้นมาครับ Orange Track Club Running Team ชื่อเต็ม
อ่า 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 Orange Track Club นะครับ ก็คือเป็นเราอ่ะเริ่มต้นใน
ครับ
track
ใช่
ก็คือทีม
ลู่วิ่งอ่ะ
สนามส้มมาแหละอ่ะเริ่มต้นจากสนามส้ม
อ่า
จริงสนามส้มไม่ใช่ทีม
อืม
นะไม่ใช่ทีมคือสนามส้มเป็นสถานที่
ใช่พูดเหมือนแอสการ์ดเลย <laughs> อ่า
อ่าใช่สนามส้ม คือสถานที่
ใช่
ไม่สนามส้มคือผู้คนไม่ใช่ไม่ใช่สถานที่
ใช่ ใช่
แต่ก็ มาซ้อมกันที่สนามส้ม
ใช่ครับ
ปอนก็เลยตั้งชื่อทีม
ขึ้นมา
OTC ขึ้นมาเป็นผู้ก่อตั้งนะครับเป็นผู้ก่อตั้งซึ่ง
ใช่ ครับ ร่วมร่วม
ร่วมกันกับพี่จรูนใช่ไหมสองคน
ใช่ พี่จรูนแล้วก็พี่เดียว
อ่า พี่เดี่ยวด้วยอ่าเดี่ยวด้วยใช่
คนหนึ่งเป็นสามใช่
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไปอยู่ทุกทีมนะอยู่เขาหมดอ่ะเขาให้แต่อยู่อยู่ด้วยนะครับ
อ่า <laughs> ผู้ผู้ร่วม
มีมีมีเสื้อกับเขาด้วยนะครับอ่า
ใช่
ตัวนี้เราเน้นเลย
ครับ
แข่งขัน
ใช่เพื่อแข่งขัน
อ่า
เลย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ผลงานล่าสุดที่ ไปวิ่งเมื่อกี้เป็นงาน ห้า เค <laughs> ใช่ครับวัดพระเจ้าใหญ่อินแปลงที่อุบล
พี่ก็เห็น
ห้า เค วิ่งไป สิบเจ็ดนาที ยี่สิบเจ็ดจุดหก
อ่า pace อะไร
pace สามอ่าสามนาทียี่สิบเก้า
สามนาทีสามสองเก้า
สามสองเก้าใช่ สนามที่อยากจะไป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 ท้าทายตัวเองก็จะเป็นสนาม major ในประเทศแหละ
อืม
เอ่อที่อยากจะไปลองคืออยากจะไปลองบุรีรัมย์ก่อน
อ่า
night run
ในรัน
ใช่อยากจะลองดูเหมือนกันเพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบซ้อมตอนเย็นมาก
อ่า
อืม night run นี่มันตอนเย็นมันน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดก็เลยอยากไปลองดู
มีระยะอะไรบ้างตอนนี้
ก็มีตั้งแต่ระยะสั้นก็ห้าโล
อ่า
สิบโลยี่สิบเอ็ดแล้วก็มาราธอน
อ่าช่วยเหลือกันยังไงในทีม
ช่วยเหลือกันยังไงส่วนมากจะเป็นเรื่องของ support เรื่องของประสบการณ์การฝึกซ้อมนะ
อ่าตารางซ้อม
แล้วก็ตารางซ้อมคำแนะนำต่างๆ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยมี head coach
It sound right, boy.
คือทุกคนเนี่ยติดตามช่อง Run with Xa มาก็จะรู้ว่า
จะมีหนึ่งคน
จะมีหนึ่งคนที่ขาโหด พี่จรูนครับพี่จรูนพี่จรูนเนี่ยหลายคลิปหน้าของเรานะครับเออก็ก็เป็นคนสอนพวกเราแหละนะหลักๆนะครับ
โหดมาก โหดมาก ใช่ ใช่ อันนี้วิ่งไปเมื่อเมื่อเมื่อเช้าประมาณสิบสิบสี่โล
สิบสี่โล
สิบสี่โลกว่าๆ
อ๋อสิบสี่โล
ใช่วิ่งดันวิ่งดันเนินวิ่งแบบ
เออเส้นทางที่งานเรา
ถนน ใช่แล้วก็เมื่อวานแกะกล่องออกมาก็เอาไปลงคอร์ดสั้นมา
อ่า
แล้วด้วย
ขอสั้นก็ใส่มาแล้ว
ใส่แล้ว
ระยะ
สี่ร้อยสองร้อยหนึ่งร้อย
อ่าไปลองวิ่งเร็วๆมาแล้วด้วย
ใช่ ใช่
ก็โดนโดนใจเหมือนเดิม
ยำมาแล้ว โดนใจเหมือนเดิม
คือจริงๆปอนเป็นคนที่ชอบ Alphafly มาก
มาก
เพราะว่าพี่เห็นนี่ปอนตอนแรกๆนี่ใช้
เน็ก
ใช้ Next สอง
ใช่
Next หนึ่ง
ใช่
Next หนึ่งมาทุกสีเลยแล้ว Next สองก็เยอะ
<laughs> ใช่
Next สองก็เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใช้เลย
ใช่
ทำไมอ่ะ
คือผมว่าผมถูกจริตกับตัวอัลฟามากกว่า
มันได้กว่า
ใช่ได้ feel กว่าเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบแบบเรื่องของความความเร็วมาก
เออเออ
แล้วผมว่าอัลฟ่าฟลายมันมันให้ได้มากกว่า
มันทำความเร็วได้
ได้
ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่า
Next สอง
ใช่
อ่านี่พี่ก็เห็นด้วย
ใช่เป็นโฟม Zoom X อ่ะผมก็ให้ความรู้สึกของความนุ่มดีดเด้งของมันอ่ะเหมือนเดิม
อืม มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะ feel feel ตัวโฟม Zoom X อ่ะ
อืม
อ่าผมยังให้ผมยังมีความความตามความรู้สึกส่วนตัวก็คือเท่าที่ใส่มาตัวโฟม Zoom X ก็เหมือนเดิม
อืม
ความรู้สึกคือในทางที่ดีคือก็คือมันดีอยู่แล้วเอาพูดง่ายๆคือมันดีอยู่แล้วใช่แต่ว่าในส่วนของตัวที่ถูกปรับที่ชอบมากก็คือความกระชับที่มากขึ้น
อืม อืม อ่า
อันนี้คือหลายคนอาจจะขัดใจมากรวมถึงผมด้วย
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนที่ใส่สิบ ยู เอส ก็คือยี่สิบแปดเซนตรงไซส์
อ่า
อ่าพอพอพอใส่ไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันเหมือนมันหลวม
อ่า
อืมเพราะเวลาเราวิ่งเรารู้สึกมันเกิดการสะบัดมากแล้วก็เท้าเราเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ใส่ถุงเท้าหนาด้วยแล้วนะก็ยังเกิดปัญหาอยู่จนได้ลดไซส์ลงมาใส่เป็น
อืม
เก้าจุดห้า แทน
อันนี้ลดแล้ว
ใช่อันนั้นคือลดแล้วนั่นคือ Alphafly หนึ่งนะถึงรู้สึกว่า
แล้วแล้วคู่เนี้ยตอนเนี้ย
อันนี้คือสิบ ยู เอส กลับมาใส่สิบ ยู เอส เหมือนเดิม เพราะว่ามันกระชับ ให้ความรู้สึกกระชับเหมือน เก้าจุดห้า แต่ว่าไม่รัดจนเกินไป ถ้าเกิดว่าเท้าไม่ได้กว้างไม่ได้อะไรให้ใส่ไซส์เดียวกัน
รุ่นไหนบ้างที่ใส่ไซส์เดียวกัน
จะเป็น Next หนึ่ง Next สอง Alphafly
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย อันนี้คือส่วนส่วนตัวของตัวเองนะ ถ้าเกิดให้เลือกใส่ แต่ว่าความความที่เป็น ยี่สิบแปด เซนเนี่ย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ที่เรียกว่ามัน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 ยาวกว่า ยี่สิบแปด จริงๆ ก็คือมีแค่ Alphafly หนึ่งตัวเดียว ตอนนี้ก็คือรวบรวมนักวิ่งมาอยู่ในทีมได้หลายคนแหละ
รับนะรับใช่ไหมเนี่ย
ที่ รับรับเข้ามาแต่ว่า
อ๋อรับเข้ามา
รับรับเข้ามานี่ก็คือคนที่แบบฝึกเข้ามาฝึกซ้อมร่วมกันกับเรา
มีเกณฑ์ไหมเกณฑ์
เกณฑ์ก็อย่างน้อยก็ต้องวิ่งให้ต่ำกว่าสามนาทีอ่ะห้าสิบห้า
อ่า อ่า
ใช่ไม่วิ่งเพชรสี่อ่ะ
อ่าไม่วิ่ง pace สี่นะครับ
ใช่
อ่าคือ pace สี่ pace ซ้อม
อ่าเพชรสี่เพชรซ้อมเพชรแข่งคือเพชรสามอ่ะ
ก็คือ pace สามหมดอ่า pace สามหมดตั้งแต่พยายามนะพยายามที่จะเป็น
ใช่ครับ ประมาณนั้น
pace สามทั้งหมด
พยายามใช่ใช่ใช่แต่
ในระยะ half อ่า marathon ยังหรอก marathon ยังเอาถึง
ใช่ใช่
half นะครับเอาถึง
ใช่ครับถึงฮับ
half แล้วมีเงื่อนไขอื่นอีกไหมเช่นเอ่อต้องมาซ้อมด้วยกันได้
หนึ่งอ่ะซ้อมด้วยกันได้แล้วก็เป้าหมายค่อนข้างที่จะชัดเจนที่เป็นแนวทางเดียวกันร่วมกันกับเราอ่ะ
อ่า อ่าเป้าหมายก็คือเรื่องของ
ใช่ คือคือจริงๆคือ
การพัฒนาด้านเวลา
เอ่อใช่ครับเรื่องเวลาเรื่องเป้าหมายเรื่องการฝึกซ้อมของตัวเองเพราะแต่ละคนแต่ละคนที่วิ่งวิ่งมาไม่ได้มีแบบประสบการณ์ไม่ได้มีพรสวรรค์เลย
อ๋อ อ่าอ่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นทีมชาติอ่ะพูดง่ายๆก็คือเราก็คือนักวิ่งสมัครเล่น
อ่าเอาพูดง่ายๆใช่ ใช่
เริ่มต้นวิ่งกันมาแบบบ้าน
บ้านๆเลยแบบไม่รู้อีโนอีเหน่เลยอะไร
ๆเออแต่ว่าเราก็ฝึกซ้อมกันอย่างมีแบบแผน
ใช่กลับมาเป็นแบบแผนมีเป้าหมายเอาชนะตัวเองเอาชนะอ่าเวลาของตัวเองอะไรประมาณนี้
นะครับ อ่าแบบเป็นแบบแผน อ่า เป็นการช่วยเหลือกันของนักวิ่ง
ใช่
เฮ้ยเข้าทีม
เออ
Runner Helping Runner เห็นไหมครับ
เออบอกเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละก็คือกลุ่มที่เป็นนักวิ่งช่วยเหลือนักวิ่งที่แท้จริง
ใช่ ครับ
ก็คือ OTC ตอนนี้มีกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดท่านนี่คือตัวหลักนะครับตัวหลักของทีมแล้วก็
ใช่ ยังไม่รวมยังไม่รวมคนอื่นอีก
จะไม่รวมคนอื่นๆอย่างเช่นพวกขา
ใช่รอรอเดบิวต์เข้ามาอีก
ขาจรขาอะไรอะไรเงี้ยแต่นี่คือสิบเอ็ดคนนี่คือเป็นตัวหลักในตอนนี้ที่
ใช่ ใช่ ใช่ที่ที่เห็นวิ่งกันอยู่ในสนามในซ้อมอะไรอย่างนี้
ที่เห็นวิ่งอ่าแล้วก็ ใส่เสื้อ
ใช่ครับ
อ่า OTC ตัวนี้นะครับก็พยายามจะให้เป็นทีมที่เข้มข้นนะ
ใช่ ครับ <laughs>
ไม่ได้เน้นปริมาณ
ใช่
อ่าไม่ได้เน้นปริมาณ
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าเน้นเป็นคุณภาพแล้วก็เป็น community ที่ที่ผมว่าก็น่ารักดีดูดีแล้วสนุกดีแล้วก็ไปฝึกซ้อมด้วยกันแล้วก็มีพัฒนาการตลอดเลยดีมากๆเลยสำหรับ
ครับ ใช่ ใช่
OTC เนาะ
ช่วยเหลือนักวิ่งด้วยกันเอง
อ่าช่วยเหลือนักวิ่งด้วยกันก็อาจจะเรื่องรองเท้าเรื่อง
ใช่
นั่นนี่นะอย่าง
ส่วนมากถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องของใช้เนี่ยในทีมจะโดนผมป้ายยา
อืม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
แลกมากับเรื่องของกำลังนะเพราะรองเท้ามันค่อนข้างใช้ยาก
อ่าเราก็ต้องเขาเรียกว่า อ่ากิจวัตรประจำวันของปอนก็คือ เข้ายิม
ใช่
อ่ายิมอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละเดี๋ยวมีรูปขึ้นให้ดูนะครับ
ใช่ ใช่
กดเล่นเวทขานี่แหละอ่ะขานี่แหละใช่ไหม
ใช่ ใช่เล่นขาเล่นทุกอย่างเลยใช่
อ่าเล่นทุกอย่างแกนกลางลำตัว
ต้องสร้างความแข็งแรงเพื่อให้ใส่มันให้ได้
เอาจนได้อย่างล่าสุดพี่ไปคุยมากับบิ๊กเบลเหมือนกันบอกว่าไม่ได้เลยนะต้องต้องเน้นเลยน่องเนี่ยกับข้อเท้าเนี่ย
ใช่เอาจนได้ ครับ ใช่ครับนี่เลยนี่เลย
อ่า
ผมเจ็บตรงนี้บ่อยมาก
อ่า
ใช่กล้ามเนื้อน่องตรงเนี้ยบ่อยมาก
และเดี๋ยวเราก็จะมีแข่งกันด้วย ก็คืองาน บุงชาน ฮาล์ฟมาราธอน ซึ่ง OTC ก็จะส่งเข้าแข่งขันหลายคน
ใช่
หลายคนนะ
เกือบทั้งเซตอะ
เกือบทั้งเซตนะครับ อืม ซึ่งงานเนี้ย งานนี้ก็คือเป็นงานที่ผมกับปอนเนี่ย จริงๆก็คือช่วยกันจัดนะครับ <laughs> เป็นงานโรงเรียนเรานะครับ
ครับใช่
เป็นงานโรงเรียนเรา แต่เราไม่ได้ออกตัวว่าเป็นผู้จัดอะไรกันขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นงานบุญเนาะ
อ่าฮะ ใช่
มันไม่ใช่แบบเออเชิงพาณิชย์หรืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่
อาจจะเชิญบ้างไม่เชิญบ้างขาดตกบกพร่องอะไรยังไงในงานก็ ก็ตามนั้น <laughs> ตามนั้นก็ว่ามันเป็นงานบุญเนาะ มันเป็นงานเพื่อการกุศลนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อโรงเรียน แต่ตัวตั้งตัวตีการจัดอะไรต่างๆ เราก็ทำกันอยู่เนี่ยสองสามคนเนี่ยแหละนะครับในทีม
ใช่
ก็เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ปะเออกรกฎาคมนะครับผม
สี่
รับบีวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ